ไปเดินเล่นดีกว่า เย้ โอ้ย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 ใจเย็นใจเย็น ว้าว
One,
ถือ
three, two, three. Swimming เอาไหม ป้อนย่าหน่อยป้อนย่าหน่อย
กินข้าวไม่กินหวาน
กินสิทำไม
อ้าว กินข้าวไม่กินหวาน
ทำไมอ่ะ
ไม่ลองดู ไม่ได้แกล้งอันนี้ไม่ได้แกล้ง โหขาหนีบดำมาก เอาขาลงมาดิแม่
แม่ไม่เอาละแม่ไม่เอาละอุ้ยน้องบอยไม่ไหวนะให้เลี้ยงนานๆก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ High energy เลยวิ่งก็ไล่ไม่ทันแล้วเชีย
ลง เฟยาอะ Good morning <laughs> เพิ่งตื่นนะครับทุกคนครับ เมื่อวานเราจะถ่ายคลิปกันนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ก็หมดนะฮะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายทั้งวันเลยครับ อันนี้เช้ามากใช่ไหมเฟรยนี่เพิ่งตื่นเลยครับ8โมงเช้าที่ The J Mining Pool Villa พัทยานะครับอแมนด้าเข้าไปทำงานที่มาลดีฟ5วันนะครับ ก็เลยมาเที่ยวกันใช่ไหมลูกใช่ไหมคะใช่ไหมเฟรยตื่นแล้ว เดี๋ยวไปกิน breakfast กันนะโอเค Yeah <laughs> Yeah อะไรอะเราโรงแรมเตรียมของเด็กไว้เยอะมากเลย ของลงของเล่นแบบ รู้ว่าแบบจะมีเด็กมานะ ใช่ไหมลูกดูดิขนาดผ้าห่มยังเป็นแบบลายการ์ตูนใช่ไหมหิวไหมหนูหิวไหมหิวหรือยังลูกหิวหรือยังคะคุณย่าตื่นหรือยังไม่รู้เราไปกิน breakfast กัน โอ้ย ของเล่นเขาเตรียมไว้ให้เต็มเลยฮะ มีหนังสือนิทานเด็กของเล่นเล็กน้อย เมื่อวานคุณเขาลื้อไว้เรียบร้อยแล้วเทเด้ พอเปิดม่านออกมาก็เป็นพูแบบนี้ทุกคน พามาดูห้องน้ำนิดหน่อยฮะ มีตู้เซฟให้รีวิวแต่เช้าเลย นี่ฮะ เป็นห้องน้ำแล้วก็มีแชมพูให้เลือกใช้นะฮะ ผมทำเละไปหมดแล้วอะ shower แต่ห้องแม่จะสวยกว่านี้ จริงๆ ตอนมาห้องมันดูดีมากเลย แต่เมื่อวานแบตหมดก็เลยไม่ได้ถ่ายนะฮะ อันนี้เป็นแบบ two bedroom นะครับทุกคนครับ ก็หนึ่งห้องนอนนี้เป็นห้องผมกับเฟรยานะฮะ แล้วเขาก็จะแบบจัดซุ้มเด็กตรงนี้ให้นะฮะ มีของลงของเล่นมา
เรีย morning
ได้
อ้าวตายแล้ว
ตายแล้วอะไรอ่ะ
อยากลงสระอะสิ
ก็ลงไปสิ Good morning คุณย่า
พยา morning
แต่เฟรยายังลงไม่ได้หรอกมโนเพราะว่ามันหนาว
มันเย็นใช่ใช่แล้วไปกินข้าวกี่โมงอ่ะไปกินข้าวก่อนไหม
ใช่ไม่ไปกินข้าวก่อนเหรอ นี่กี่โมงอ่ะ
นี่7 โมงกว่า
เอา7 โมงกว่าเองเหรอ
เออ
ไม่ยังไม่8เหรอเอาเหรอ
ยัง จะไปกินข้าวก่อนป่ะ
เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนก็ได้ เดี๋ยวค่อยลงกลับมาลงก็ได้
อ่ะยังไม่ลงงั้นแม่ไปเปลี่ยนเสื้อก่อน
อ่ะ ไปเปลี่ยนชุด
ไปเปลี่ยนชุดก่อน morning
Morning Good morning พร้อมยัง
Good morning.
พร้อมไปหม่ำหม่ำยัง นี่เก่งไหม ไอ้ อ้าวมันไม่ลง เห็นรีโมท เออ อะไรอ่ะ อุ๊บ ฮัลโหล ไม่ใช่โทรศัพท์ซะหน่อย ฮัลโหล ใครพูดอ่ะ รักที่สุดเลย ฮัลโหล ใครอ่ะ ใครโทรมา ใครโทรมาลูก กดมั่วไม่ได้นะ กดมั่วก็พังนะ ไม่ใช่ของเล่นนะ ป้าขอได้ไหม โอเค ขอบคุณค่ะ คุณหนูครับพร้อมแล้ว คุณย่า พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วเดี๋ยวปรับ
ดูสิห้องเละไปหมดจะรีวิวห้องซะหน่อย
เอาแล้วทำไมมารีวิวตอนตื่นอย่างเงี้ย ทำไมไม่รีวิวตอนเข้ามา
<laughs> ก็แบตไม่มีไง
น่าเกลียดมากเลยอ่ะ
จะแต่งหน้าเหรอ
ตาแป้งนิดเดียว
อ๋อ โอเค โอเค
โอเคใส่เท้าแตะไปได้ไหมลูก
ได้ รองเท้าแตะโรงแรมเขา
ได้ไหมสวยดีนะ
ได้
เอากลับได้ไหม
เอากลับไม่ได้ ต้องจ่ายตังค์
เหรอ
เรานี่มันทุกที่เลยนะ
เฮ้ยไม่ใช่น่าเกลียดนะเว้ย
ฮะ slipper อะไรทุกอย่างนี่ไปเอาของเขาหมด
อ้าวไหนพูดงั้นน่ะลูก
อ้าวพูดเรื่องจริงไปเราออกไปก่อนดีกว่า เราเดินหน้าห้องดีกว่า ไปเดินเล่นดีกว่า เย้ โอเค ไป เอ้ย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 ใจเย็นใจเย็น ว้าว อุ้ย อุ้ย โอเค บรรยากาศเป็นอย่างนี้ทุกคนเป็นสไตล์แบบ South Africa นะฮะ ร่มรื่นมาก เป็นโรงแรมที่แบบต้นไม้เยอะมาก แล้วจะมีต้นไม้แบบ texture แบบเนี้ย เป็นเหมือนป่าๆหน่อย เท่มากเลย คือโรงแรมเนี้ยจริงๆอ่ะเราเห็นบ่อยมากใน Reel ใน Instagram TikTok อะไรเงี้ย เพราะว่ามีคนมารีวิวเยอะมากนะฮะ ก็เลยอยากจะมาลองดูสักทีหนึ่ง เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาเป็นแบบสไตล์แบบพูลวิลล่านะฮะทุกคน แล้วก็ยังมีแบบฝั่งใหม่เป็นแบบเมดิเตอร์เรเนียนนี่เดี๋ยวช่วงบ่ายๆจะพาไปดู บอกได้เลยว่าสวยงามมาก นอนสบายไหมคุณพรพันธ์
โอ้สบายมากเลยอ่ะลูก
หลับเลยใช่ไหม
ถามซิว่าไอ snore ไหม
snore ไหม
เว้ย
ลาว
I wake up when mom do something. And then mom stop and I sleep.
<laughs> ใครนอนกับคุณพรพันธ์ทุกคนเขาก็จะบ่นทุกคนน่ะว่าคุณพรพันธ์เขากลดัง
ทำไมอ่ะ
อ่ะ ไม่ดังเหรอ
ดังไหม
No
Not ไม่ดัง
not too loud ใช่ไหม
คราวนี้ไม่ดังแม่รู้สึกตัวเพราะว่าไม่อ้าปาก
ไม่อาปากเหรอ
Yes.
เฟรยามาดูดิมีอะไรกินหรอกไหนดูซิมีอะไรกินบ้างโหอาหารเช้าเต็มไปหมดเลยหนูกินโยเกิร์ตไหมมีโยเกิร์ตมีสลัดนะมีชีสเดี๋ยวป๊าป๊าตักชีสให้นะ มีขนมปังด้วยลูกขนมปังยาวเต็มไปหมดเลยมีติ่มซำมีข้าวต้มมี sticky rice หมูปิ้งด้วยนะมีไข่ด้วยเห็นไหมดีค่ะสวัสดีค่ะมีไข่มีก๋วยเตี๋ยวเห็นไหม เช้านี้คุณเฟยากินอะไรตักไข่ตักแฮมตักชีสมาให้สุดท้ายกินข้าวผัด ลองไหม ไม่เอาเหรอ หืม อะไรลูกหนูจะเอาอะไรอันนี้ดีกว่าข้าวงั้นมัน เอาอันไหนอันไหนไม่ได้ลูกอันนี้ป๊าป๊ามันเผ็ด หืมอันนี้ไม่ได้ลูกก็หนูไม่กินไง ลองไหม อ่ะ ลองเองลองเอง
ดูทำหน้าสิ ไม่อร่อยเหรอลูก
โอ้ โอ้
โอ้โอ้
โอ้โอ้
โอ้โอ้โอ้
One, two, three. หลังจากที่นั่งกินข้าวไป1 ชั่วโมงเธอกินข้าวช้าที่สุดเลยไปเข้าห้องเลี้ยวซ้ายลูกเลี้ยวซ้ายค่ะออกกำลังกายออกกำลังกาย
One,
ถือ
two, three. Two,
ที่นี่เขามีสปาออนเซ็น steam ซาวน่ายิมด้วยนะฮะเขามี2ฝั่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูไม่รู้มีคนหรือยังอันนี้เราอยู่ในส่วนของออนเซ็นนะฮะแล้วก็มียิมเล็กๆนะฮะแล้วก็ที่นี่เขาจะมีแบบว่า steam ซาวน่านี่ตรงนี้ห้องออนเซ็นเมื่อวานผมมาแล้วนี่นะฮะวิธีการเข้ากติกามารยาท ว้าวนี่คือออนเซ็นนะครับผมก็สำหรับที่นี่ก็มีให้บริการแล้วก็จะมีห้อง steam ซาวน่าตรงนู้นนะฮะอันนี้มาให้ดูเฉยๆครับว่าบรรยากาศเป็นยังไงฮะอันนี้ก็เป็นแบบที่ตู้ล็อกเกอร์เขาอะไรอย่างนี้ใดๆและส่วนตรงนี้เองมันเป็นสปานะครับผมขอบคุณมากครับเดี๋ยวค่อยมาใช้บริการ ครับผมนี่ฮะเราอยู่ห้องนี้นะฮะ Sharp Fear Sharp Spear Sharp Spear Hi ไปไหนทำอะไรหนูจะทำอะไร ครับติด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 อันนี้ส่วนของนี่ฮะเป็น living room เล็กๆตอนแรกมันมาดีกว่านี้แต่เราเละเทะไปหมดแล้วครับแล้วก็จะมีส่วนของครัวมีไมโครเวฟให้ตู้เย็นอะไรเนี่ยนะฮะ ใจเย็นใจเย็นเฮ้ย มันหนาวนะมันหนาวนะ หนูจะลงเหรอลูก
Swimming swimming เอาไหม
จะว่ายน้ำเหรอลูกมันหนาวนะ โอเคโอเคโอเค
อะปู อา ปู โอ้ โอ้ยหนาวหนาว
หนาวใช่ไหม
เย็น
เย็นใช่ไหม เฟยะมันเย็นเหรอลูกหนูไม่ลงดีกว่าเนาะเดี๋ยวสายๆหน่อยแล้วกันนี่มันเช้าไปกินหรือเปล่า
เลอะเทอะหมดเลย
ว้า เฟยะเอาแซนด์วิชอีกไหม
ดูหน้าสิเลอะเทอะเลอะเทอะหมดเลย
สนุกไหมจ๊ะ
สนุกมากเลยได้อยู่กับหลานโอ้โหโคตรจะ happy
เหรอ
จ้ะ
โคตรเลยเหรอ
โคตรโคตรเลยจ้ะ
นี่ครับทุกคน no durian โดนปรับ 2,000 นะเพราะว่ากลิ่นมันทำลายล้าง
มันเหม็น
กินอะไรอ่ะ
มาลองเย็ก <laughs>
<laughs>
มากะลอง
มากระลอง
เด็กคนนี้เนี่ยนะทำไมเป็นอย่างนี้ฮะอ่ะอ้ำเร็วอ้ำเร็วอ้า อ้ำโอ้โหเค็มเค็มมากอร่อยเลย ป้อนย่าหน่อยป้อนย่าหน่อย
มาแล้วจ้า afternoon tea นะครับ มีชามาให้ด้วย แล้วก็มีแบบแซนด์วิชอีลุกกุ๊กกิ๊กอ่ะพรพันคันจิ dessert you like it
โห
I gonna have one burger
I have one burger.
โอเค
<laughs>
แล้วก็ขนมกระจุกกระจิกนะน่ารัก
โอ้ยน่าทานเนาะ
เอาสิกินดิ อร่อยไหมลองชิมดิ
นะ
อืม อร่อย มาเร็วทุกคนเราจะไปเล่นน้ำฝั่งนู้นนะ เราจะไปเล่นน้ำเมดิเตอร์เรเนียนกัน อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะทุกคนฮะ คือฝนตก จริงๆแล้วถ้ามันแดดออกหน่อยเนี่ยคือแบบแจ่มว้าวมะพร้าวแก้วมาก เซ็กซี่ไหมฮันแน่
แท็กซี่
แท็กซี่ ว้าวดูดิ ว้าวดูสิเหมือนมาอีกโลกหนึ่งเลยว้าว อะไรอะลูกเดี๋ยวเราไปเล่นกันไงเดี๋ยวเราไปเล่นกันอุ้ยเดี๋ยวเราไปเล่นกัน ว้าวดูฮะทุกคนครับสวยงามมากเมดิเตอร์เรเนียน ไปเล่นน้ำกันดีกว่า เย็นหรือเปล่าเย็นหรือเปล่า อุ้ย อุ้ยไปเล่นสไลเดอร์ไหมไปเล่นสไลเดอร์ไหมดูดิอุ้ยมีสไลเดอร์ตรงนั้นด้วย1 2 3ดูสิครับมีสไลเดอร์ด้วยเปีย Are you ready? No. Are you ready? No. ไปกับป๊าป๊าไปกับป๊าป๊าไปกับป๊าป๊า Are you ready? อุ้ยดูดิ Are you ready? ไปแล้วครับอุ้ย ว้าว ว้าว ไปอีกไหมไปอีกไหม ไม่เอาแล้วเหรอทำไมอะ ไปกันอีก ไปกันอีกเดี๋ยวมาดูดีกว่าเสียดายมากคือแบบถ้าอากาศอุ่นๆกว่านี้หน่อยจะดีมากเลยเพราะว่าตอนนี้คือแบบแอบหนาวนะ Are you ready? ดูนี่เนี่ย one two three 4 ว้าว นี่ฮะทุกคนบาร์ที่คู่ควรกับผมเป็น pool bar ครับผม อุ๊ปส์โอเคสวัสดีครับผมเมนูเยอะมากทุกคนฮะเมนูเยอะมากแล้วก็มีแบบแต่เดี๋ยวเราจะมากินที่นี่กันตอนดินเนอร์นะฮะเป็นห้องอาหาร Castaway เป็นเมดิเตอร์เรเนียนเมนู ขอ dry martini ได้ไหมฮะ ลุยครับผม โชคดีที่ได้เล่นน้ำฝั่งนี้
ให้เลี้ยงนานๆก็ไม่ไหวเหมือนกันนะเนี่ยปัง
ไหวไหม
ไม่ไหว
เพราะแรงเขาเยอะเนาะ
ใช่ high energy เลย
เฟยาเยอะ
วิ่งก็ไล่ไม่ทันแล้ว
วิ่งก็ไม่ทัน
วิ่งไวไว
แก้วแรกเป็น cold brew
อู้ โอ้ครับผม
แล้วใส่น้ำ pineapple juice ไปหน่อยนึงนะครับ
ครับผมต้องอร่อยนะ
Enjoy
<laughs>
ดูย่าเลย นั่นแน่ย่า enjoy drinking นั่นแน่ ดูดโชว์คันจิ you can do it yeah let's go
มาคันจีจะขึ้น
ได้คันจีจะไป Let's go ว้าว
เชีย อุ้ย sorry
เข้มข้นนะ
มองใหญ่เลยว่าเฮ้ย
ของหนูไม่ได้
เชีย เฮ้ยเชีย
โว้ยโว้ยโว้ยโอ้ยโว้ยไปไหนไปไหน ไปไหนไปไหนไปไหน
อาจีจี
ไปไหน
อาจีจี
ไปไหน ไปไหนไปไหน
ไปไหนไปไหนเดี๋ยวไปไหน
คันจีนมาไม่ถูก ดูแนนนี่กู แนนนี่กูมาไม่ถูกแล้ว พายยังไงให้มันวนอยู่กับที่มาแล้วอ้าวมาแล้วพายยังไงให้วนอยู่กับที่
แกสวยดิ
ตลกอ่ะ
สวยดิ
มายังไงมาถูกไหม
เราตายไม่เป็นนะ
เฮ้ยเธอมาถูกไหม
เฮ้ย
ที่ดีโอเค ทำได้แล้ว
จีจี
ทำได้แล้ว มันออกลองดิ
ไม่เอาตอน
Are you fun? สนุก อ๋อ first time เอาไม่ลองดู
เดี๋ยวแกถ่ายวิดีโอฉัน
ไม่ใช่ลองดูไม่เป็นไรไม่ได้แกล้งอันนี้ไม่ได้แกล้ง โหขาหนีบดำมาก ขาหนีบดำกว่าพี่โหน่งใช่ใช่ ได้ไหมแล้วมันเอาขาลง
เดี๋ยวก่อนผีมก
ไม่มันเอาขาลงมาได้ไม่เอาขาลงนี้
น้องบอย แม่ไม่เอาละแม่ไม่เอาละ แม่กลัวแม่กลัว
ไม่ใช่เอาขาลงนี้
อุ้ยน้องบอยไม่ไหวแล้ว
ขาลงนี้ได้แล้วก็
จะเป็นตะคริว
ฮะ
จะเป็นตะคริวเอาลงลงดีกว่า
เป็นทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันเกร็งขา
กลัวทำไมอ่ะ
มันเกร็งขา
ย่าไม่ได้เรื่อง คุณพรพันธ์ไม่ได้เรื่องเลยครับ
แม่จะให้เราขึ้นจะให้เราพายเรือ
คุณพรพันธ์จิมมี่ออก
ไอ้บ้า
คุณพรพันธ์ก็กลัวจิมมี่ออก อร่อยไหมจ๊ะพรพันธ์
อร่อย อร่อยจ้ะ ฮับปื้อ
เหมือนให้อาหารปลาโลมาเลยตอนนี้
ไอ้บ้า
ที่ห้องอาหารแคสเวย์ครับโอ้โห อะไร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 เอากินอะไร นี่ น่ากินมากเนื้อแกะใครจะแกะ
พันแกะเอง
แซลมอน อุ้ยน่ากิน
ดินเนอร์
อุ้ยทุกคนดูข้างนอกดิมันคือปาร์ตี้ชัดๆปาร์ตี้สำหรับวัยรุ่น
อันนี้คือ
พิซซ่าสเปนน่ากินมากผมกำลังจะบอกว่าห้องอาหารแคสเวย์อาหารมันอร่อยเกินคาดเว้ยทุกคนคือตอนแรกก็ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะแบบโอเคนะแต่คือมันมาเป็นแบบฟิวชั่นแล้วก็มาแบบหลากหลายมีสปาเกตตี้มีแบบเนื้อแกะผัดพริกอะไรเงี้ยดีว่ะ เกินคาดแอะกินข้าวไม่กินหวาน
กินสิทำไม
อ้าว กินข้าวไม่กินหวาน
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้สุภาษิตนี้เหรอ
ไม่รู้
กินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่
อ้าว <laughs> งั้นเรากินข้าวแล้วเราก็กินหวานไง
เอาจริงๆก็เป็นคุณนายไง
เออโอเค
<laughs> รับประกันคุณภาพนะโดยคุณเฟรยามัมมัมอร่อยมากเลย
<laughs>
ดูสิครับไม่กินขนมหวานมาก่อน4 เดือนแล้วเฮ้ยฝั่งนี้คือแบบเท่มากปิด4 ทุ่มนะฝั่งนี้นะครับมันดูแบบคึกคักมากๆเลย Good morning อุ้ย <laughs> มีคนตดเฉยเลย Good morning โอ้ยดูหัวดิหัวเป็นเซนเซย่าเลยลูกตื่นเช้ามากเลย7 โมงอีกแล้วทุกคนยังไม่7 โมงเลย วันนี้เราจะกลับกทมกันแล้วนะฮะผ่านไปอย่างรวดเร็ว3 วัน 2 คืน ไปไหนลูก ไปไหน หาของเล่นตื่นมาก็จะเล่นเลยลูก Floating breakfast นะฮะแต่เราไม่เอาลงเพราะว่าหนาวมันออกจะลงเหรอ
ไม่ลงไม่ลง เย็นไม่ไหว
<laughs> เฟยะมัมมัมกินอะไรดีหนูมีไข่ออมเล็ตได้แพนเค้กได้ขนมปังได้
เออเยอะแยะ
ชีสได้
อาจิเจ ชอบมากจะไป
ไปไหน ไปไปไปโอเคโอเคไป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 
เทลโฟนดู
ไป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 โอเคเปิดอึ๊บไอ้ไอ้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ฮึบ ฮึบโอ้ย ว้าวไปเที่ยวกันไปเที่ยวกัน one two three go อุ้ย Kids Club ว้าว
ไปพี่กลับเร็ว
ว้าวถอดรองเท้าก่อนถอดรองเท้าก่อน เทพรยาถอดรองเท้าก่อนลูกถอดรองเท้าก่อนซิดว้าวแอร์เย็นฉ่ำเลยมีอะไรเล่นบ้างเนี่ยมีอะไรเล่นบ้างเนี่ยโอ้ยขึ้นเลยขึ้นเลยดินสอเหรอ
เอาแล้ว นี่อันนี้หนูย่าเอาให้
นั่งก่อนลูกนั่ง ว้าว
เขียนเลย
อุ้ยมีรถด้วยมีรถสกูตเตอร์เด็กด้วยแต่หนูยังเล่นไม่ได้น่ารักดีเนาะมันมีแบบห้องให้เด็กเล่นด้วย
นะ น่ารักเนาะของเด็กกันเนาะ
ที่ขาดไม่ได้ฮะเวลามาเที่ยวนะฮะก็คือห้องยิมครับผมอันนี้เป็นห้องยิมใหญ่ครับฝั่งใหม่ฝั่งเมดิเตอร์เรเนียนนะฮะอุปกรณ์ก็โอเคนะครบเครื่องอยู่ส่วนใหญ่ machine จะเป็นแบบเล่นขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีเล่นอกเล่นหลังนิดหน่อยแต่ไม่มีเคเบิลนะครับแล้วก็จะมีพวกลู่วิ่งจักรยานอะไรอย่างนี้นี่ จะเป็นวิวนี้เลยครับเมื่อวานเราว่ายน้ำกันตรงนี้ครับขออนุญาตมายกเหล็กหน่อยนึง แล้ววันนี้เราจะ check out กันแล้วครับทุกคนจบทริปนะฮะ 3 วัน 2 คืนที่ The James Mining Pool Villa พัทยานะครับ กับครอบครัวนะฮะ เพราะว่าคุณอแมนด้าเขาไปทำงานที่ มาลดีฟ5วันพรุ่งนี้กลับมาละ แล้วก็เราก็เลยถือโอกาสนี้มา เที่ยวเล่น เพราะป๊าป๊าไม่มีงานป๊าป๊าก็เลยมาเที่ยวเล่น พาหนูมาเที่ยว พาคุณย่ามาเที่ยวเนาะ เฮ้ยทุกคนผมชอบโรงแรมนี้มาก โรงแรมนี้ The James Mining Pool Villa พัทยา มันจะพูดว่ายังไงดีอะจริงๆ มันก็เป็นโรงแรมที่แบบไม่ได้ติดทะเลนะฮะ ไม่ได้ติดชายหาดอะไรอย่างเงี้ยมันอยู่ตรงเส้นมอเตอร์เวย์ก่อนเข้าพัทยานะครับ แต่ผมชอบตรงที่ว่าเขาแบบค่อนข้างมีactivity ที่ครบสมบูรณ์แบบมากๆ แล้วก็ฝั่งซานโตรินีฝั่งนู้นน่ะน่าพักมากทุกคนผมว่ามันมีความรู้สึกว่ามันคึกคื้นนะฮะ เพราะว่า pool bar เขาก็ปิด4 ทุ่มใช่ไหมแต่เผอิญว่าฝั่งนี้เนี่ยฝั่งเป็นพูลวิลล่ามันก็จะเงียบๆหน่อย แต่ถ้าใครชอบแบบ p r i v a t ส่วนตัวก็ฝั่งนี้ก็ดีเหมือนกัน แต่ฝั่งนู้นจะเป็นแบบปาร์ตี้สนุกสนานนิดนึงนะครับ แต่ถึงยังไงไม่ว่าจะอยู่ฝั่งเก่าหรือฝั่งใหม่อะไรเงี้ยมันก็จะใช้ activity ด้วยกันได้หมดเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ ก็เดี๋ยวคราวหน้ามา มีอีกอย่างหนึ่งคุยกับเขาชื่อว่าเลกาซี่เป็นห้องพักคืนละ300,000คืนละ300,000แต่มันมีหลายห้องนอนต้องมาแบบว่าเป็นกลุ่มใหญ่นิดนึง8คน10คนอะไรเงี้ยเดี๋ยวคราวหน้าขออนุญาตมารีวิว ว่าคืนละ300,000มันเป็นยังไง ฝากติดตาม Bradboy ด้วยนะครับ แล้วก็กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ โอเค โอเค say bye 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 แฟนคลับก่อน bye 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 <laughs> bye bye see you next clip bye bye ทุกคน bye bye ครับ ไปแล้วนะครับ bye bye คุณย่า
บ๊ายบาย
ไปละว่ายน้ำแล้วเดี๋ยวอาบน้ำแล้วเดี๋ยวโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ปิดหรือยังอ่ะ ระยะระยะหนึ่งระยะหนึ่ง
โอ๊ย โอ๊ย ไปละ bye bye ครับ
ว่าใจมันเรียกเธอที่รักมันไม่อยู่รักเธอเวลาขาดเธอเหงาใจจนทนไม่ไหว ก็ใจมันรักเธอกว่าใครมันต้องเหนื่อยแทบตายที่ต้องเก็บรักให้อยู่ลึกๆ